เออ ลองใช้แอปคลิกผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ ให้ตั้งค่าตามนี้นะ แล้วก็คือเราก็ใช้ไม่เก่งหรอกแต่ว่า แค่ใช้ให้เอาตัวรอดได้อะนะ เอาไปเล่นเกมนั้นเกมเพชรได้เท่านั้นน่ะ แล้วก็ คุณก็ไปลอง ใช้แอปแบบว่ากดมั่วๆไปมั่วๆมาก็อาจจะเจอวิธีใช้ <laughs> เนี่ย แล้วอันที่ จะตั้งค่าเพื่อที่จะเล่นเกมเพชรน่ะให้ตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้แถบเครื่องมือที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ย คุณสามารถเพิ่มลดจำนวน อุปกรณ์ได้ว่าจะ เอาอะไรมาไว้ตรงแถบ เครื่องมือนั้นนะคะ เออจริงๆแล้วมันไม่มีแอป เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีวิดีโอที่ สอนคลิก ใช้แอปคลิกผู้ช่วยจริงๆหรอกเราต้องไปมั่วเอาเองอะ แล้วเราก็แบบว่าไม่มีสมาธิจะสอนอะคุณลองไปมั่วๆลองดูนะ แล้วก็ ตั้งค่าตามนั้น แล้วถ้าเกิดไม่ได้จริงๆอะเดี๋ยว คุณ เออ ส่งข้อความมาเราอาจจะพยายามใหม่อีกรอบนึง <laughs>